สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดิน Index Living Mall สาขาบางนา-ตราดนะฮะทุกคน ห้างก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเลยนะครับทุกคน เข้ามาก็จะเจอกับโซนเตียงนอนนะฮะ มีที่นอนแบบนี้ด้วยนะฮะ ที่นอน 2 ชั้นนะฮะ อารมณ์ก็เหมือนกับรถไฟตู้นอนเลยนะฮะ เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ ที่นอนในเรือสำราญก็เป็นแบบนี้นะฮะ เพราะว่าห้องนอนในเรือสำราญบางห้องก็มีพื้นที่เล็กๆนะฮะทุกคน พี่ก็นอนข้างล่าง น้องก็นอนข้างบนนะฮะ เพราะว่าข้างล่างเตียงใหญ่นะครับ ข้างบนเตียงเล็กนะฮะ แต่ถ้าคนที่นั่งรถไฟนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็มักจะชอบนอนเตียงล่างนะฮะ เพราะว่าเตียงล่างมันเตียงใหญ่ด้วย แล้วก็ได้เห็นวิวด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้านอนข้างบนก็ไม่เห็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกคลินิกศัลยกรรมนะฮะทุกคน คลินิกเสริมสวยต่างๆนะฮะ มีร้านเนื้อด้วยนะฮะทุกคน บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างชาบูนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนสอนศิลปะด้วยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะฮะ ก็สามารถพาน้องๆหนูๆมาเรียนศิลปะได้นะฮะ ถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 1 นะครับ ก็มีผลงานของน้องๆนะฮะทุกคน แต่ละผลงานก็สวยงามทั้งนั้นนะฮะ สวยกว่าสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กๆอีกนะฮะ เอาจริงๆ เด็กยุคนี้สมัยนี้รุ่นหลังๆเนี่ยนะฮะ ก็มีความคิดที่สร้างสรรค์มากกว่ารุ่นผมนะฮะทุกคน ขวามือก็เป็นเครื่องกรองน้ำนะฮะทุกคน ซ้ายมือก็มีร้านกาแฟนะฮะ Black Canyon นะฮะทุกคน แล้วก็มีร้านที่ขายผัก ขายของเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ ข้างหน้าก็มีร้านยานะครับ มีหมอนด้วยนะฮะหมอน ระดับโรงแรม6ดาวเลยนะฮะทุกคนไปนอนที่บ้านนะครับ ซ้ายมือก็เป็นท็อปนะฮะ ท็อปสาขานี้นะครับก็มี แคชเชียร์ที่ให้บริการชำระเงินด้วยตัวเองนะฮะทุกคน เดี๋ยวนี้ท็อปหลายสาขาก็เริ่มมีแล้วนะครับ ด้านขวามือนะครับร้านสเต็กนะฮะโอกระจูนะฮะเป็นร้านสเต็ก ที่มาจากเชียงใหม่นะฮะ ร้านสเต็กเพื่อสุขภาพนะครับเพราะว่าร้านนี้เขาเน้นผักนะฮะปลูกผักเพราะรักแม่นะครับ นี่นะครับร้านโอกระจูนะฮะทุกคน วันนี้คนเยอะนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมากินโอกระจูด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในก่อนนะ ไปดูของข้างในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกหม้อหุงข้าวนะฮะ หม้อหุงข้าว มีเครื่องทำน้ำร้อนเตารีดนะครับ แล้วก็มีกระทะมีหม้อนะครับตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ครัวนะฮะเอาไว้สำหรับทำอาหารนะครับ ขวามือก็เป็นเตาอบนะฮะเป็นไมโครเวฟนะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนอุปกรณ์เครื่องครัวสำหรับทำอาหารหมดเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ปลอมด้วยนะฮะทุกคน ก็สามารถซื้อไปประดับตกแต่งเป็นสีสันได้นะฮะที่บ้านนะครับ นี่นะครับดอกไม้นะฮะสวยๆทั้งนั้นนะฮะ มีโซฟา มีเก้าอี้นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับไปปิกนิกเลยนะฮะ มีโต๊ะ มีรถเอาไว้สำหรับปิกนิกนะฮะ ไปปิกนิกข้างนอกตามสวนสาธารณะหรือว่าไปปิกนิกบนเขาก็ได้นะฮะ พวกเขาใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องนอนนะฮะ เป็นพวกหมอนนะฮะที่เอาไว้ ประดับในห้องรับแขกหรือไม่ก็ห้องทำงานนะครับ ชุดนอนก็มีนะฮะ ราคาก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ 699 นะฮะ ชุดนอนนะครับ ชุดนี้ก็คล้ายๆกับชุดยูกะตะนะฮะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปแช่ออนเซ็นก็น่าจะรู้ดีนะฮะ เขาก็จะให้เราใส่ชุดยูกะตะนะฮะ เพื่อไปแช่ออนเซ็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดที่เอาไว้สำหรับใส่ก่อนที่จะอาบน้ำนะฮะ มีรองเท้าด้วยนะฮะ เป็นรองเท้า slipper นะครับ รองเท้า slipper ก็เป็นรองเท้าที่ใส่ในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกเตียงนอนนะฮะ มีผ้าปูที่นอนนะครับ มีผ้าห่มนะฮะ เครื่องนอนต่างๆนะฮะ ตรงนี้นะครับ ขวามือก็มีกระเป๋าเดินทางด้วยนะ เหมาะสำหรับไปต่างจังหวัดนะฮะ แต่ถ้าใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นชั้น2กันเลยนะฮะ ชั้น2ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโซฟานะฮะ แล้วก็มีเตียงนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่นอนหมดเลยนะฮะ ก็มีรูปแบบการจำลองห้องนอนนะฮะ ว่าอยากเลือกห้องนอนประเภทไหนนะฮะ ตรงนู้นนะครับเป็นโซฟานะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะฮะ แต่ว่าก็มีห้องที่เอาไว้สำหรับนั่งดูทีวีด้วยนะฮะ นั่งเล่นดูทีวีนะครับ ก็มีห้องนอนรูปแบบต่างๆนะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าผมลงข้างล่างดีกว่านะฮะทุกคน เพราะว่า ข้างบนนี่ก็มีแต่พวกโซฟา มีแต่พวกที่นอนนะฮะทุกคน ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะฮะทุกคน ตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวนะครับ มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสด้วยนะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่นั่งให้บริการอยู่นะฮะทุกคน อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นพวก อุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับ ห้องนั่งเล่นนะฮะทุกคน ก็เป็นโต๊ะ นะฮะที่ตั้งไว้สำหรับ living room นะฮะ หรือว่าห้องรับแขกนะครับ ก็มีตู้เอาไว้สำหรับใส่สัมภาระด้วยนะฮะทุกคน เอาไว้ข้างเตียงนอนก็ได้นะฮะ ไว้สำหรับใส่พวกของมีค่าต่างๆนะฮะ พวกทองเพชรพลอยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะด้วยนะฮะ โต๊ะก็เอาไว้สำหรับ นั่งกินข้าวนะฮะ นั่งทานอาหารนะครับ โต๊ะประเภทนี้นะฮะ ก็สามารถนั่งทานได้หลายคนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันเลยนะฮะทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็นโต๊ะนั่งทำงานนะฮะในออฟฟิศนะฮะทุกคน เป็นเก้าอี้นั่งทำงานเลยนะฮะแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ ใช้ทำงาน ในออฟฟิศในสำนักงานนะฮะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันเลยนะครับ ก็มีพัดลมนะฮะทุกคน มีเก้าอี้ประเภทต่างๆนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวกโซนโทรทัศน์นะฮะ แล้วก็มีตู้เซฟด้วยนะฮะทุกคน เอาไว้ใส่ของมีค่านะครับ แล้วก็สามารถตั้งรหัสได้ด้วยนะฮะ ตู้เซฟแบบนี้นะฮะ สมัยก่อนไปพักโรงแรมนะฮะ ก็จะมีตู้แบบนี้เอาไว้ใส่ของมีค่านะครับ ส่วนใหญ่ตู้แบบนี้ก็จะอยู่ในโรงแรมซะมากกว่านะฮะ เป็นห้องพักในโรงแรมนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนโทรทัศน์นะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นโซนเครื่องปรับอากาศนะฮะ แอร์นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Index Living Mall สาขาบางนานะฮะ ก็สามารถมาได้นะครับ ก็สามารถมาได้สะดวกนะฮะ นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงได้นะครับ ใกล้สุดคือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองศรีเอี่ยมนะฮะ ลงมาก็หารถเมล์ต่อมาหรือว่าจะเดินมาก็ได้ไม่ไกลนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ